สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับน้องเมย์คนเดิมเลยที่รถมือสองระยองบุญชัยยะจ้า มาเร็วๆวันนี้4ประตูสวยๆกันจ้ามา วันนี้ใส่สีม่วงนะคะปิดคอเลยทีเดียว นะคะเรียบร้อยไปอีกนะคะปิดคอเลยทีเดียว เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาเยอะๆก่อน มาค่ะสาวก4ประตูค่ะต้องอย่าพลาดกันเลยนะคะมาในไลฟ์สดนี้กันนะคะ4ประตูสวยๆนะคะ แล้ว ราคาไม่แรงด้วยลูกค้าใครอยากได้นะคะใครอยากได้แคปรูปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าวันนี้เมย์ขอพาดู4ประตูกันบ้างนะคะรอบบ่ายเนาะเมื่อเช้านะคะนิสสันอเมร่าไปแล้วใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะจัดโปรโมชั่นสวยๆราคาไม่แพงนะคะทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะรถสวยราคาเบาๆนะคะต้องที่บุญชัยยะเต็นท์รถจังหวัดระยองมีสาขาเดียวเท่านั้นนะคะในจังหวัดระยองในภาคตะวันออกนะคะที่รถสวยมากๆนะคะแล้วราคาไม่แรงด้วยนะจ๊ะลูกค้ามาวันนี้ใครชอบนาวาร่ากันบ้างอาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ เลอะแต่สวยนะคะลูกค้านะ หน้าฝนแล้วนะจ๊ะยังไม่มีรถใช้นะจ๊ะลูกค้ารีบเลยค่ะลูกค้าขารีบเลยนะคะอย่ามัวแต่รออย่ามัวแต่ขี่รถ ตากแดดตากฝนกันนะคะยังไม่มีรถใช้แล้วลูกค้าไม่ติดเครดิตเท่านั้นเองลูกค้าซื้อได้หมดทุกอาชีพค้าขายตลาดนัดยังซื้อได้เลยค่ะแผงลอยข้างถนนตลาดนัดอะไรออกรถได้หมดนะคะมาที่นี่เลยเดี๋ยวช่วยให้ได้รถแน่นอน อ่ะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันเลยข้าราชการออกได้ค่ะสบายเลยสิคะสบายเลยค่ะข้าราชการเนี่ย หมูหมู มาเลยนะจ๊ะอาชีพอิสระก็ออกได้ขอมีเครดิตเท่านั้นเองสำหรับอาชีพอิสระลูกค้าต้องมีประวัติผ่อนนะคะผ่อนรถผ่อนบัตรผ่อนบ้านหรืออื่นๆ106 เดือนค่ะถึง1ปีนะคะสำหรับพนักงานราชการพนักงานรายวันพนักงานทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะมีเคไม่มีเคใช้100 บาทออกรถกันไปเลยค่ะสบายๆลูกค้าไม่ติดเครดิตออกรถจบ100 บาทคันนี้นะคะนาวาร่า NP 300นะคะรถปี 2018 เครื่องยนต์ 2005 นะคะเครื่องยนต์ 2005 เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าภายในคือสวยเลยนะคะสวยสะอาดเป็นสีครีม เกียร์ธรรมดาสวยมากๆคันนี้รถน่าใช้มากๆเลยนะจ๊ะรถน่าใช้มากๆเลยนะคะลูกค้า สวยมาก ไม่วิ่งน้อยด้วยนะคะคันนี้ ใครอยากได้รีบทักแชทมาเลย นิสสันนาวาร่า NP 300สวยๆสีส้มๆรถปี 2018 ใครอยากได้ทักมา ลูกค้ามีคันเดียวสีเดียวเท่านั้นใครอยากได้ทักมาเลยคันนี้ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทสวยและถูกสุดๆใครจะเอารีบทักกันเข้ามาเลยค่ะนาวาร่าสีส้มกระบะผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทไม่มีเลยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ผ่อน999 บาทถึงปีหน้าเลยลูกค้านะคะคันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นผ่อน999 บาทอยู่เลยถึงปีหน้านะคะใครสนใจทักมาเลยนาวาร่า4ประตูใช้เงิน100 บาทก็ออกรถได้ปกติ4ประตูคุณต้องมีดาวเป็นแสนนะคะต้องบอกซะเลยอย่างน้อยอะไม่ถึงแสนก็ 5-6 หมื่น 7 หมื่นวันนี้ค่ะบุญชัยยะให้คุณใช้แค่100 บาทเท่านั้นสำหรับการออกรถ4ประตูคันนี้ นะคะรถสวยไม่เปียกฝนไม่ร้อนแดดนะคะรถสวยมากๆกระบะแคปนี่เขาก็มีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะตัวนาวาร่านะคะ เครื่อง 2,500 วิ่งดีวิ่งนิ่มมากๆรถปีใหม่อีกด้วยค่ะใครอยากได้รีบทักแชทมาเลยนะคะออกได้ทุกอาชีพขอแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิต เนาะอายุเริ่มต้น20ปีคุณซื้อได้แล้วนะคะสำหรับรถยนต์นะคะเริ่มต้น20ปีคุณซื้อได้แล้วนะคะลูกค้านะไม่จำเป็นต้องมีใบขับขี่นะคะก็ออกรถได้นะคะบางคนเฮ้ยติดใบเรื่องใบไม่มีใบขับขี่ออกรถได้ไหมไม่มีใบขับขี่ก็ออกรถได้นะคะลูกค้าสนใจทักมาเลยนะคะคันนี้มีพวงมาลัยมีฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นอะไรนี่ครบเลยลูกค้าสวยมากๆรถจริงสวยกว่าในไลฟ์สดแน่นอนใครสนใจก็แวะเวียนกันมาดูรถได้ค่ะร้านเราเปิดบริการทุกวันนะคะลูกค้า ร้านเราเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเปิดทุกวันเลยใครจะเข้ามาดูรถเข้ามาค่ะลูกค้า อย่ามัวแต่เล็งไว้นานเข้ามาดูรถจริงก่อนก็ได้ค่อยตัดสินใจนะคะรับประกันว่ารถสวยแน่นอน นะคะรับประกันว่ารถสวยแน่นอน นะจ๊ะ ไงคะนาวาร่าชมไปเรื่อยๆค่ะ คันนี้นะคะสวยครบน่าใช้มากๆใครอยากได้ไว้ให้ที่บ้านใช้นะคะ จัดสิคะรออะไรบางคนครอบครัวใหญ่4ประตูนะคะไม่ต้อง4ประตูไม่อยากไปเล่น7ที่นั่งบางทีสำหรับบางคนมันจะ ค่อนข้างใหญ่เกินไปนะคะ ไม่ชอบนะคะเถอะทะ จัด4ประตูไปเลยค่ะ เหมาะสำหรับรถเป็นรถครอบครัวได้เช่นกันนะคะเพราะว่าด้านหลังเนี้ยลูกค้าเวลาลูกค้าจะกลับต่างจังหวัดนะคะลูกค้าก็สามารถบรรทุกของได้เยอะด้วยนะคะด้านหลังกระบะ นะคะแล้วก็4ประตูด้านในนี่ก็อัดเข้าไปเลยนะคะลูกค้านั่งได้หลายคนเลยนะคะลูกค้ากว้างมากๆเลยนาวาร่าตัวนี้ลูกค้าขอแนะนำนำเสนอเลยว่าน่าใช้มากๆใครสนใจทักมา คุณได้รถปี 2018 ในราคาเท่ากระบะแคปอะ 450,000 คุณหาได้ที่ไหนคะ 450,000 บาทนาวาร่าแคปเครื่องยนต์ 2.5 สวยมากเอ้ยนาวาร่า double cab พูดผิดนะคะ4ประตูนะคะเครื่องยนต์ 2,500 นะคะน่าใช้มากได้รถปี 2018 รถยังใหม่อยู่เลยจ้ะใครอยากได้ทักมาเลยนะคะคันนี้ฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ ฟรีพรบภาษีฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีหมดแล้วนะจ๊ะ โอเคไหมคันนี้ใครสนใจทักมาเลยทักมาโลดนะจ๊ะลูกค้า ลูกค้ามีคำถามอะไรเชิญถามมาเลยค่ะลูกค้ามีคำถามอะไรเชิญถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เป็นไงคะคันนี้สวยไหม สวยรีบจับรีบจองกันนะคะสวยรีบจับรีบจองกันของดีมาเร็วนะจ๊ะ นะสำหรับใครที่รออีซูซุอยู่ไม่ผิดหวังรถกำลัง มาเดี๋ยวไลฟ์สดคู่เลยเดี๋ยวรอทำความสะอาดเสร็จก่อนใครรออีซูซุแคป D-Max อยู่มาใหม่2คันต้องบอกตามไว้เลยตามไลฟ์สดไว้เลยโคตรสวยถูกที่สุดในระยอง เป็นไงบุญชยะขายถูกกับเขาอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง นะคะเรื่องถูกไว้ใจที่นี่ นะเน้นขายถูกนะคะขายเร็วขายไวนะคะต้องบุญชยะเต็นท์รถนะคะชื่อนี้จำไว้เลยบุญชัยยะเต้นรถรถมือสองระยองบุญชัยยะค่ะจำไว้อย่าไปจำร้านอื่นนะจ๊ะ โอเคไหม นะคะนะ Isuzu D-Max ใครรออยู่มีตัวสูงมีตัวเตี้ยโคตรสวยปี 19 ปี 19 ปีเลยนะปี 14 นะคะ Isuzu D-Max นะคะสวยมากสีดำด้วยเนาะสวยจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนราคาโคตรถูกขายไปได้ไงก็ไม่รู้ถูกขนาดนี้นะคะ อ่ะขอต่อที่ตัวนี้ไททัน4ประตู คันนี้มาใครชอบไททันตัวท็อป จองเลย จองเลยสิใช้เงินออกรถ100 บาทคันนี้4ประตูไททันตัวท็อป นะคะมาพร้อมล้อแม็กสวยๆมาเลยคันนี้ได้ไปครบชุดครบเซ็ตขายไปเลย 550,000 ปี 2017 ไททันพลัสท็อปมีปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวยกสูง หล่อมากเป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ 2005 ใครจะเอาเร็วนะคะ เร็วนิดนึง ช้าขายแล้วนะ ช้าขายนะคะ รีบเลย รถสวยแน่นอน รถสวยรถเดิมแน่นอนค่ะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เชิญมาสัมผัสได้ที่ร้านนะคะ เป็นไงภายในดูดีมากนะคะ หน้าจอ DVD ครบครันทันสมัย พวงมาลัยมีฟังก์ชันนะคะ สวยงาม เครื่องยนต์ดีเซล นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 ประตู เนาะมิตซูบิชินะ มิตซูบิชิไททันนะคะ แบรนด์เขาน่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวแบรนด์มิตซูเนี่ยเนาะ3คัน เดี๋ยวที่เราจะมาไลฟ์3คันเนี่ยแบรนด์ไม่หนีกันเลยลูกค้ามาสด้าก็น่าใช้นิสสันก็น่าใช้นะคะมิตซูก็โอ้โห ใช้ดีลูกค้า นะคะ คันนี้เบาะหนังอีกด้วยทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายไปอีกค่ะ คันนี้ระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ทั้งคัน ใครจะเอาทักมาคุณได้ตัวท็อปที่สุดแล้วไททันพลัสนะคะ ลูกค้าไททันพลัสค่ะ ใครจะเอาทักมาเลยราคาอยู่ที่ 550,000 บาท ออปชั่นคือแน่นๆเลย แน่นๆเลยค่ะลูกค้า ออปชั่นคือแน่นๆค่ะ ใช้เงินออกรถ100เดียว 100 บาท 100 จบ ไม่มีบวกเพิ่ม มีเครดิตไม่มีเครดิตได้หมด เฉพาะพนักงานนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตได้หมด แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระทุกอาชีพต้องมีเครดิตผ่อนค่ะ อย่างน้อย 6 เดือนค่ะ ถึง 1 ปี ใช้เงินออกรถ 100 บาทได้เลยลูกค้า มาใครสนใจคันไหนทักมาเลยค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดให้ดูสวยๆนะคะ สำหรับ 4 ประตูวันนี้เรามาเป็นคิว 4 ประตูกันบ้าง เดี๋ยวลูกค้าจะขอ 4 ประตูบ้างนะคะ บางไลฟ์แล้วก็จะเป็นเก๋ง บางไลฟ์ก็จะเป็น 4 ประตูนะคะ ลูกค้านะ ขอไปแบบสลับกันสลับกัน บางไลฟ์ก็จะเป็นแคปบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะลูกค้า แต่ส่วนลูกค้าที่อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนอกจากรุ่นที่เราไลฟ์สดอยู่นี่ ลูกค้าสามารถ ขอดูได้เลยนะคะ ขอดูได้เลย สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ นะ เป็นไงคันนี้สวยไหมสวยมาก นะคะหล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวยสะอาดสีขาวมุก ไททันพลัสนะคะตัวท็อป ราคากำลังดีเลย 550,000 รถปี 2017 ด้วย นะคะปี 2016 เขาก็ขายกัน 55 แล้วป่ะ 55 56 อันนี้ปี 2017 ขาย 550,000 ตัวท็อป รถโคตรสวย นะคะถูกใจรีบจัดค่ะสวยกว่านี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วรถที่นี่นะคะเจ้าของเต็นท์รับซื้อเองคัดเลือกเองนะคะไว้ใจได้นะคะเลือกเองซื้อเองตรวจสอบเองคือแบบ เลือกรถนะคะโดยมีการันตีแน่นอนนะคะจากเจ้าของเต็นท์ของเราเลยนะคะเลือกเองรับซื้อเองคือดูทุกจุดลูกค้ารถไม่ดีร้านเราไม่ขายนะคะใครสนใจไททันพลัส4ประตูตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลทักมาเลยราคา 550,000 บาทค่ะ นะใครสนใจรีบทักแชทมาเอาอีกแล้วฝนครึ้มอีกแล้วฝนครึ้มอีกแล้วนะจ๊ะ รออะไรกันอยู่ลูกค้าฝนครึ้มอีกแล้วยังไม่มีรถยนต์ใช้รีบกันเถอะ นะ ฝนเทลงมาอีกแล้วนะจ๊ะอย่ามัวแต่เปียกฝนกันอยู่ใหญ่ นะ ยังไม่ไว้ใจนะคะไปดูรีวิวเลยค่ะวันนี้ก็รับไปอีกโอ้ยรับรัวจริงๆนะคะมาออกรถที่ร้านบุญชัยยะกันเถอะง่ายสุดๆรับรองหนังสือรับรองรับเงินสดไม่มีประกันสังคม จิ๊บจิ๊บค่ะค้าขายนะคะร้านเล็กๆนิดเดียวยังออกได้เลยนะคะหมูปงหมูปิ้งข้างทงข้างทางมาโลดแต่ต้องมีเครดิตเท่านั้นนะจ๊ะ เครดิตผ่อนอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีมาเลยร้านอะไรก็ออกได้ ร้านแบบ เป็นร้านเล็กๆหรือร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ออกรถได้ออกได้ง่ายๆเลยนะคะมาที่เต้นท์รถบุญชัยยะไม่ผิดหวังลูกค้าจ๋า ใครนะคะสนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่4ประตูคันนี้ต่อมา Mazda BT ค่ะ50 Pro สวยสะพรึงไปอีกนะคะตัว High Racer ยกสูงจัดว่าเด็ดจัดว่าหล่อมากๆคันนี้ชุดแต่งเต็มค่ะตัวนี้นะคะซุ้มล้อนะคะบันไดข้างชุดแต่งสติกเกอร์นะคะล้ออัลลอยจากโรงงานค่ะ ล้อแม็กอัลลอยค่ะจากโรงงานเลยนะคะสำหรับ BT คันนี้ค่ะรถสวยมากๆดูสิภายในคือใหม่จริงๆ ภายในคือใหม่จริงๆนะจ๊ะลูกค้า กี่คันอะ กี่คัน สวยมากเลยลูกค้าขานะคะสนใจทักแชทกันเข้ามาได้เลยค่ะ BT 50 4ประตูสีขาวคันนี้ราคาไปเลย 480,000 ได้รถปี 2017 นะคะ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูรอบคัน เป็นไงเอ่ย คันนี้สวยถูกใจใครบ้าง สวยถูกใจใครทักแชทกันเข้ามาเลยลูกค้า ราคา 480,000 ได้ตัว BT 50 Pro ยกสูงนะคะ ออกรถไปเลย นะคะผ่อน 999 โคตรถูกใครอยากได้ทักแชท ไวๆเลยค่ะ เร็วอยากขายอยากดันทุกเคสจริงๆเลยจ้ามาเลยอนุมัติเร็วทันใจ3วันทำการเท่านั้นค่ะไม่ต้องห่วงออกรถที่นี่ได้ไป ไม่ผิดหวัง นะคะออกรถที่นี่ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ สวยทุกคันไม่วิ่งน้อยนะคะไม่ต้องกลัวเลยออกรถที่นี่ได้รถสวยไม่น้อยรถบ้านแท้ๆไม่มีชนไม่มีแรงสิ้นดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะแล้วก็ ช่วงล่างนะคะถ่าย ตรวจเช็คเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันทุกอย่างก่อนออกรถ service เหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างค่ะใครมาออกรถที่นี่คุณจะได้รับการดูแลเหมือนรถออกห้างเหมือนรถป้ายแดงนะคะแต่ใช้เงินออกรถ100อ่ะชมรอบๆคันกันไป ชมไปเลย สวย สวยแบบไม่ต้องพูดเยอะ ภายในกว้างนะคะตัวนี้ใต้เบาะเขาจะมี ที่เก็บของให้ด้วยนะ ใต้เบาะเขาจะมีที่เก็บของให้ด้วยนะคะคันนี้แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะกว้างขวาง เนาะน่าใช้นะเป็นรถครอบครัวที่ดีได้เลยนะคันนี้ เพราะว่าใต้ล่างใต้เบาะด้วยนะมีที่เก็บของนะคะ ก็เพิ่มที่เก็บสัมภาระมาอีกเนาะเก๋ๆนะคะคันนี้ สวยค่ะลูกค้าสวยจริงๆ BT คันนี้นะคะราคาไม่แพงเลยขายถูกสุดๆมาไม่มีเครดิตก็ใช้100ได้คันนี้มาเลยลูกค้ามีเครดิตไม่มีเครดิตมาเลยคันนี้ใช้100ได้เลยสบายนะคะสบายสบาย ลูกค้า นะพนักงานนะคะอยากใช้รถใช้เงินออกรถน้อยอยากใช้เงินออกรถ100มาเลยคันนี้ได้แน่นอน นะคะสำหรับพนักงานนะคะ แม่ค้าพ่อค้าต้องมีเครดิตผ่อนเท่านั้นค่ะถึงจะใช้100บาทออกรถได้นะจ๊ะ เป็นไงคะ BT คันนี้สวยไหมเอ่ยสวยรีบสอยนะคะมีคันเดียวสีเดียวเท่านั้นนะคะสีขาวนะคะสีสวยมากตัวนี้กระจังหน้าเขาจะมีไฟนะคะไฟสวยๆนะคะเวลาสตาร์ทรถอะไรนะ ใช่นะคะ รถสวยมากๆเลยลูกค้านะจ๊ะนี่เลยสวยงามนะคะลูกค้าสนใจทักแชทมานะคะกับ Mazda BT คันนี้นะจ๊ะช่วยแชร์ขอบคุณค่ะอ่ะเราขอกลับไปที่ คันนี้เลยไททันตัวท็อป4ประตูมาวันนี้ใครชอบ4ประตูคันไหนแคปรูปค่ะทักแชทไปเลยลูกค้าใครมีคำถามอะไรเชิญสอบถามได้เต็มที่เลยนะคะนะยินดีตอบทุกคำถามเลย นะจ๊ะอีซูซุบอกเลยสวยมากอ่ะจริงสีดำนะคะมีปี14แล้วก็มี18ใครอยากดูรูปทักมานะคะทักส่วนตัวมาเลยนะคะรถสวยมากแน่นอน อ่ะกลับมาที่ไททันนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์ 2005 นะคะสวยสุดๆไปเลยไททันพลัสนะคะมาพร้อมล้อแม็กใหม่ยางใหม่4เส้นเลยรถปี 2017 ออปชั่นแน่นๆตัวท็อปนะคะคูสตาร์ทราคา 550,000 บาทเท่านั้นใช้เงินออกรถเพียง100ใครสนใจทักแชทมา สวยมากสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะใช้เงินออกรถแค่100 บาทจบเลยลูกค้าขาเดี๋ยวชมรอบๆคันไปเลย สวยมากหาที่สวยขนาดนี้ไม่มีแล้วจ้ะสวยไร้ที่ติจริงๆลูกค้า นะสวยไร้ที่ติจริงๆเลยไททันพลัสนะคะตัวท็อปเกียร์ออโต้เอ้ยขออภัยเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ไม่มีแล้วนะคะขออภัยคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเครื่องยนต์ 2005 ใช้เงินออกรถ100 บาท เป็นไงคะ4ประตูใช้เงินออกรถ100 บาทจบจริงเลยที่นี่เต้นท์รถบุญชัยยะค่ะ ถูกสวยครบแต่งเต็มสูตร ต้องที่นี่นะจ๊ะ <laughs> อ่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามาร้านเปิดทุกวัน เร็วๆเลยอยากได้รถมาที่นี่ค่ะ นะอยากดูรูปเพิ่มเติมขอเลยนะคะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกัน อยากได้รูปเพิ่มเติมรบกวนขอเลยค่ะขอกันเข้ามาเลยลูกค้านะคะ ได้ง่ายๆแน่นอนนะคะอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะขอกันเข้ามาเลย เดี๋ยวส่งให้ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากดู คันไหนนะคะ เดี๋ยวเมย์ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้ นะคะ เป็นไงคะคันนี้สวยมากนะคะใครสนใจไททันพลัสนะคะรีบจับรีบจองเข้ามาราคาอยู่ที่ 550,000 บาทใช้เงินออกรถ100 บาทมาเลยสำหรับคันนี้นะคะรถสวยขนาดนี้ถูกและดีขนาดนี้นะคะต้องบุญชัยยะเต้นท์รถอยากได้ทักมาเลยลูกค้าจ๋าออกรถ100 บาทจบดันมันทุกเคสดันทุกเคสจริงๆ ขอกลับมาที่นาวาร่าค่ะ นาวาร่า NP 300 ตัวนี้ปี 2018 เครื่องยนต์ 2,500 ได้ 4 ประตูไปเลย ปี 2018 ราคาไปเลยเท่าพอๆกับกระบะเลย 450,000 บาท ใครอยากได้นาวาร่าสีส้ม จัดสิคะรออะไร เบาะสวยสีครีม ราคา 450,000 บาท พร้อมประกันภัยพรบภาษีเบ็ดเสร็จจบที่ 100 ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรี ฟรีแล้วก็ฟรี นะคะ ลูกค้าสนใจทักมาเลยนะคะสำหรับ Navara NP 300 คันนี้นะจ๊ะ ใครอยากมาดูรถจริงก่อนมาค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ร้านเปิดบริการทุกวัน 8 โมงเช้าค่ะ ถึง 3 ทุ่ม เชิญมาดูรถกันได้เลยนะคะ ลูกค้า โอเค มีใครจะดูอะไรกันอีกไหม ถ้าไม่มีใครจะดูอะไรแล้วนะคะ ก็เมย์ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ลูกค้าขา แล้วเรามาพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้ากัน ใครชอบคันไหนนะคะ ที่เมย์ไลฟ์สดวันนี้ แคปรูปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะแล้ววันนี้น้องเมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าแล้วจ้าทุกคน บ๊ายบาย